ยินดีต้อนรับ และขอแสดงความยินดีที่คุณได้เป็นพาร์ทเนอร์ของครอบครัวการซื้อขายของเราที่ TecMacTrade หากคุณเป็นผู้ใช้งานใหม่บนแพลตฟอร์มการซื้อขายของเราที่ TecMacTrade และเริ่มลงทุนเพื่อหารายได้ในแต่ละวันโดยเชิญเพื่อน และคนในครอบครัวมาเข้าร่วม แต่ไม่รู้วิธีการตรวจสอบสถานะของผู้แนะนำหากเป็นเช่นนั้นบทความนี้อาจช่วยเหลือคุณได้ นี่คือขั้นตอนการติดตามการอ้างอิงของผู้ใช้งานใหม่ ขั้นแรกที่คุณต้องทำคือเปิดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ TecMacTrade บนเบราว์เซอร์ของคุณแล้วเข้าสู่แดชบอร์ด จากนั้นติดตามกระบวนการอ้างอิง และอ้างอิงเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวของคุณหลังจากที่เขาได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการอ้างอิงผ่านทางอีเมล และเข้าสู่ระบบ TecMacTrade ผ่านลิงก์ของคุณเขาหรือเธอจะถือว่าเป็นผู้แนะนำของคุณ แต่สิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไรหลังจากนั้นเพื่อติดตามลิงก์อ้างอิงนั้น 1. เมื่อเข้าสู่แดชบอร์ดของคุณคุณต้องคลิกที่ตัวเลือกชื่อ จำแนกตามลำดับเครือข่าย จากนั้นต้องดำเนินการต่อไปยังขั้นตอนถัดไป 2. หลังจากนั้นคุณต้องเลือกการอ้างอิงโดยตรง 3. หลังจากนั้นคุณจะต้องรอสักครู่จากนั้นหน้าจอของคุณจะปรากฏขึ้น และคุณจะสามารถเห็นรายละเอียดการอ้างอิงบนหน้าจอของคุณได้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณเลือกบริษัทของเราเพื่อลงทุนพวกเรายินดีมาก ที่ได้รับการไว้วางใจของคุณโปรดดำเนินการต่อไปกับเราลงทุนเพิ่มเติม และเพิ่มความมั่งคั่งของคุณไปกับเรา